อ๋อ สิบนาที บรรยากาศตอนเช้า หลังจากที่ไม่ได้แบบเจอบรรยากาศตอนเช้าแบบนี้มานานมาก อ๋อหมอกยังไม่ออก โอ้ย ได้ไปวัดกันไหมครับคุณดู วันนี้วันพระใหญ่นะอย่าลืมไปวัดนะแต่ว่าผมก็ <laughs> เพิ่งได้ตื่นไปวัดนี่แหละวันพระ วันพระ เดี๋ยว ขอไปทำธุระส่วนตัวกันนะครับเดี๋ยวต้องไปหาซื้อของ ไป ใส่บาตรที่วัด แล้วก็เตรียมตัว ไปวัดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของใส่บาตรกัน แล้วก็จะมีเจ้าดื้อ เจ้าดื้อมารอเจ้าดื้อเจ้าดื้อเวิร์ดเจ้าดื้อเวิร์ดมารอมารอทำไม มารอทำไมครับหืมหืมเป็นไร หืมเล่นจนเปียกแล้วเนี่ยเปียกเล่นน้ำหมอกจนเปียกแล้วเนี่ยอย่าอย่ามันเสื้อเปื้อน นิสัยไม่เอาตี ตีนะ แล้ว ไหนป้าบอกว่าจะไปไปซื้อของสดไม่ใช่หรอ
เราจะซื้อของแห้งเพราะว่านี่เป็นวันพระใหญ่ วันกินสลากด้วย ของสดเนี่ยเวลาเราซื้อไปเยอะเนี่ย วัดเขาก็แค่ฉันที่เหลือเขาก็จะไปแจกจ่ายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาของแห้งเนี่ย ให้พระให้วัดเก็บไว้หรือไม่ก็ <coughs> ให้เขาเอาของแห้งเนี่ยไปสามารถไปแจกจ่ายได้เป็นประโยชน์ต่อไปอีก อืม
โอเคงั้นเราก็ไป
เซเว่น
เจ็ดสิบเอ็ด ระวังรถฝั่งไหนนั้นคุณพ่อคุณพ่อขับรถใจเย็น เราจะไปเจ็ดสิบเอ็ด <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับเห็นว่าบ้านพวกผมอยู่ต่างจังหวัด บ้านบ้านอยู่ใกล้เขาแต่ก็มีเซเว่นอยู่ในหมู่บ้านนะครับดูนะครับว่าผมวันนี้ผมจะได้อะไรไปใส่บาตรบ้างครับผมคนดู นี่ครับคือของที่จะใส่บาตรไปให้ ปู่ย่าบรรพบุรุษของเรา
ตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทรงรักซึ่ง โย อิมังโลกังสะเทวกังสะมารกังสะพรหมกัง สัสสะมนะพรหมนิงปะจังสะเทวมนุสสังสยังอภิญญาสังจิกตวาเปาผู้มีพระภาคเจ้า
อ่ะ
พระองค์นั้นด้วย
กิจกรรมภาคเช้าก็จบลงแล้วครับ เรามาเริ่มภาคบ่ายต่อเลย
เอาไปคุยพวกเรามาเดินถิ่นฐานพวกแม่ผู้อ่อนอาเป็นทุกมันพอเดชแม่เติมอาสาราโตพ่อสิงห์แม่ใสจันทสิงห์พ่อจันหา แม่เสนยาแม่ทีนแม่ทินอาสาราโตพ่อเป็นนายสมบูรณ์อาสารท้องพ่อเกิดเกิดผู้แทนอย่าเดินว่าจากเป็นบางเว้นทั้งหลายมีส่วนบุญสุขสถานยังบ้านวิญญาณที่ทุกข้างบาลีสองสี่เจ็ดหมู่เก้าตำบลวัดดินหนึ่งหกทับหนึ่งหมู่หนึ่งตำบลวัดดินสี่ที่สองสี่เจ็ดหมู่สี่ตำบลสุเกินวัดเต่าฉะนั้นมามีสัจจะขอโพของ มาแม่ป้าน้องเยาป้าประนม อาชัยวุฒิวงศ์อาจารย์พิษชัยวุฒิวงศ์อาจารย์ละไมชัยวุฒิวงศ์อาแม่นายพุทธจันทร์นางเขียนแต่มีพระเจ้าในสถานของพระราชินีวัดนายอภิชาผู้ขามาลานางพัฒมาอาผู้ถูกต้องนี่แต่ที่พระเจ้านั้นอาจารย์โต อาของอาเมกุเรียกับเพียนของคือนายตะวันนางชนาการหากเพียนนายสุเมธหากเพียนนายปัญญานาง